ต่อมานะครับเราจะมาทำกราฟ stress strain นะครับเมื่อกี้เราทำกราฟระหว่างแรงกับค่าการยุบตัวนะครับ ต่อมาเราจะทำกราฟ stress strain นะครับ ทีนี้การทดลองของเรามันเป็นการทดลอง อัดขนานเสี้ยนเนาะอัดขนานเสี้ยนเนี่ย stress มันก็ แรงนะครับก็คือตัวนี้ load ที่ให้นะครับ stress ก็คือ เดี๋ยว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  stress นะครับ เอาหน่วยเป็นเมกะปาสคาลนะครับ มันก็คือแรงนะครับ หน่วยเป็นนิวตันต่อเมตรกำลังสองเออ เมตรกำลังสอง ก็คือตารางมิลลิเมตรพูดผิดไม่ใช่เมตรนะครับ นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับมันก็จะได้เท่ากับทีนี้หน้าตัดของตัวอย่างของเรานะครับ หน้าตัดของตัวอย่างของเราเท่ากับ ห้า ห้าสิบมิล เท่ากับ ห้าสิบมิลลิเมตร ห้าสิบมิลลิเมตรคูณห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ตัวตัวนี้ขึ้นอยู่กับหน้าตัดของไม้เรานะมันอาจจะไม่ถึงห้าสิบหรือเท่ากับห้าสิบพอดีแต่อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างนะว่าเราเอาเวอร์เนียวัดหน้าตัดมันมาแล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยของหน้าตัดนี่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับอาจารย์สมมุติว่ามันเป็นห้าสิบคูณห้าสิบนะครับ อ่าก็คือห้าคูณห้านะครับ หน้าตัดตัวนี้นะครับที่เราวัดมาเนี่ย หน้าตัดไม้ที่เราวัดมา ตรงกลางมันนะ คาบคาบดูนะครับ ตรงนี้นะครับว่ากว้างคูณยาวเท่าไหร่นะครับ อันนี้อาจารย์สมมุติว่ามันคือห้าสิบคูณห้าสิบนะครับมันก็คือ เท่ากับ แรงส่วนด้วย สองพันห้าร้อย เนาะ เราก็ ลากเลยครับ อย่างนี้ก็ได้ copy ก็ enter นะครับ อาจารย์ขอขยับมาหนึ่งชุดแล้วกัน กลับไปก่อน เพราะว่ามันไปซ้อนนะครับ กับถ้ากับอะไรกับไอ้ที่เราทำไอ้ตัว ตัวค่าเส้น offset นะครับ ขอซูมออกก่อน ลากลงมาให้หมด กันเหนียว ปล่อยก่อน สักทีหนึ่ง ลากต่อนะครับ อ่ะ ส่วนอันนี้คือ stress เนาะ ซึ่ง ทศนิยมมันเยอะไปนะครับ ลด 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 อ่า เหลือสองตำแหน่งก็พอนะครับ ส่วน strain นะครับ strain คือ delta L ส่วน L เนาะ strain นะครับ มันคือ delta L ส่วน L มันไม่มีหน่วยนะครับ ทีนี้ delta L มันก็คือค่าการยุบตัวนี่แหละนะครับ ค่าการยุบตัวนะ ตัวนี้นะครับ อาจารย์ขอเปลี่ยนที่กันนะ ขอขยับมานี่แล้วกัน อึ๊บ อืม มันคือ delta L ส่วน L นะครับ strain มันคือ delta L ส่วน L ทีนี้ อ่า L ของเราอ่ะ มันคือ gauge length ก็คือ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลนะครับ ก็คือตัวนี้หารด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็รูดเหมือนเดิม กี่เซลล์ก็ว่าไปนะครับ ปึ๊บ อ่า จะทศนิยมน้อยไปเนาะ มันจะไม่เห็น อ่า ก็เดี๋ยวเราเพิ่มทศนิยมให้มันนะ อ่า ประมาณอย่างนี้ อันนี้ก็จะได้ข้อมูลที่เป็น stress strain ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า เราก็ทำเหมือนเดิมก็เอาข้อมูลพวกนี้ไปพอดกราฟนะครับ ไปพอดกราฟ ทำเหมือนเดิมเลย กระบวนการเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนนะครับ ไอจากแรงกับ ค่าการยุบตัวเป็น stress strain แค่นั้นเองนะครับ มันก็จะได้กราฟออกมาคล้ายๆกันนะ ลักษณะของกราฟก็จะออกมาคล้ายๆกัน อันนี้ก็คือการพอดกราฟ stress strain นะ แล้วอย่างอื่นก็จะเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนเหมือนกันเลยนะ ก็ลองดูนะครับ จะได้ทำต่อเองได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ